สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกับวิชาสังคมศึกษาค่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันนะคะ เรื่องความหมายและความสำคัญของทรัพยากรนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียน ดูคลิปการสอนนะคะว่า ความหมายและความสำคัญของทรัพยากรมันมีความสำคัญอย่างไร พอดูคลิปเสร็จครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะอ่ะเราไปดูคลิปกันเลย
ทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะน้องๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ น้องๆลองมองไปรอบๆตัวของเรานะคะ เห็นสิ่งของต่างๆที่มีประโยชน์บ้างไหม สิ่งเหล่านั้นก็คือ ทรัพยากรในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ
เรามารู้จักความหมายของทรัพยากรกันก่อนนะคะน้องๆ ทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีค่าและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มนุษย์ใช้ล้วนมาจากทรัพยากร สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะ ทั้งช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย แต่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันบางอย่าง เมื่อเราใช้แล้วก็หมดไป สิ่งของเครื่องใช้บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ เรามาสำรวจสิ่งต่างๆในห้องเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าในห้องเรียนของเรามีทรัพยากรอะไรกันบ้าง
น้องๆ คะ สิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งที่เป็นของใช้ส่วนตัว และส่วนรวม รวมถึงสิ่งบริการสาธารณะทั้งหลายที่อำนวยความสะดวกให้เรา สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว อย่างเช่น ดินสอ กระดาษ เสื้อผ้า กระเป๋านักเรียน แปรงสีฟัน ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั้น ก็อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียน สาธารณูปโภคต่างๆ ทั้งห้องสุขา อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่มนั่นเองค่ะ
วันนี้ในชั่วโมงงานเกษตร คุณครูการดาได้พานักเรียนไปเรียนที่แปลงเกษตรกันค่ะ คุณครูให้นักเรียนนำกระถางและเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่ทุกคนนำมาจากบ้านมาเพาะปลูกลงในดินเรือนเพาะชำ โดยคุณครูจัดบัวรดน้ำ ช้อนปลูก และส้อมพรวนให้นักเรียนขอยืมใช้ได้ตามสะดวก แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วจึงนำมาเก็บให้เรียบร้อย ทุกคนต่างสนุกสนานช่วยกันใช้ส้อมพรวนดิน และใช้บัวรดน้ำจนชุ่มฉ่ำ เมื่อหมดคาบเรียน นักเรียนทุกคนต่างไปล้างมือที่อ่างล้างมือเพื่อล้างสิ่งสกปรก แล้วก็แวะดื่มน้ำที่ตู้น้ำดื่ม โดยใช้แก้วน้ำของตนเอง ก่อนที่จะเข้าห้องเรียน น้องๆเห็นไหมคะ ว่าในแต่ละวันเราต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ ทั้งทรัพยากรส่วนตัว และทรัพยากรส่วนรวมทั้งนั้นค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เราจะเห็นได้ว่าทรัพยากรส่วนตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันในวันนี้ของพลอย มีหลายอย่างเลยค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง และทรัพยากรส่วนรวมที่ใช้ในชั่วโมงเรียนงานเกษตรในวันนี้ของพลอย น้องๆทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้าง น้องๆ คะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่ สิ่งของที่เป็นของใช้ส่วนตัวของพลอยก็คือ กระถาง เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ แก้วน้ำค่ะ และที่เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนก็คือ โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน ส้อมพรวน บัวรดน้ำต้นไม้ อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่ม ช้อนปลูก แปลงเกษตร และห้องเรียนค่ะ ดูสิคะน้องๆ ว่าวันวันหนึ่งเราต้องใช้สิ่งของต่างๆ ทั้งสิ่งของส่วนรวม และสิ่งของส่วนตัวมากมายเลยนะคะ
สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรานะคะ บางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องหมดไป ฉะนั้นน้องๆควรที่จะใช้ให้คุ้มค่า และใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีของสังคม และจะได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรบนโลกนี้ ให้มีใช้ไปนานๆด้วย สิ่งไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่น ยิ่งจะต้องรักษาเพื่อให้มีใช้ไปนานๆ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้การใช้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้อย่างประหยัด และใช้อย่างไรให้คุ้มค่ากันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะในชั่วโมงนี้นะครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหนึ่งข้อนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งของที่เป็นเครื่องใช้ส่วนตัวและสิ่งของที่เป็นเครื่องใช้ส่วนรวมนะคะ ให้นักเรียนโดยจะมีคำตอบอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งของสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว ส่วนตัวคือเราใช้คนเดียวนะคะ ใช้คนเดียวไม่ได้ไปใช้ร่วมกับคนอื่น อ่ะ ครูยกตัวอย่างเช่นกระเป๋า อ่ะ กระจะเป็นกระเป๋านักเรียนก็ได้ หรือจะเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะ เอ่อ และข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบมานะคะ ต่อมาสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวม ส่วนรวมก็คือเราใช้ร่วมกันกับคนอื่นอย่างเช่นคนในบ้าน เพื่อนที่โรงเรียนอย่างนี้นะคะ เช่นเก้าอี้นักเรียนนะคะ ครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ และส่วนที่เหลือให้นักเรียนเลือกเติมลงไปนะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ